สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันสิริวัฒนากรามพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็ rebound แรงกว่า ยี่สิบ จุด ตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศที่ดีดตัวขึ้น หลังดัชนีดาวโจนส์ต่างหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยสหรัฐปิดพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อคืนนี้ จากความคาดหวังของการออกมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐ ประกอบกับราคาน้ำมันที่ดีดตัวขึ้น ช่วยหนุนแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมี เช่นหุ้น พี ที ที พี ที ที อี พี รวมทั้งหุ้น เอ โอ ที และ มิ้นท์ ที่วิ่งขึ้นอย่างคึกคักในเช้าวันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนักลงทุนส่วนใหญ่อาจชะลอแรงซื้อ เนื่องจากเข้าสู่ช่วงคาบเกี่ยววันหยุดกลางสัปดาห์ อีกทั้งตลาดกำลังประเมินดูแนวโน้มของการทบทวนข้อตกลงการค้าเฟสแรกระหว่างสหรัฐและจีน ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ ส่งผลให้วอลลุ่มเทรดเช้านี้ยังน้อยกว่าปกติค่ะเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดห้า จุด เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดเจ็ดสี่ จุด หรือ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นสายแบงค์ที่แอบย่องเงียบมาเป็นบางตัว เช่น K-Bank เช้านี้มีมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันยี่สิบสาม ล้านบาท ปิดที่ แปดสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท เพิ่มขึ้น สาม บาท คิดเป็น สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ บี บี แอล เช้านี้ก็มีมูลค่าการซื้อขาย หกร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยสาม บาท เพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดห้า บาท คิดเป็น สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และ ที เอ็ม บี ค่ะ เช้านี้มีมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งร้อยจุดสามหนึ่ง ล้านบาท ปิดที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาท คิดเป็น สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโส สายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดก็ให้ความเห็นว่ากลุ่มแบงก์เช่น บี บี แอล และ K-Bank ที่มีการตั้งสำรองเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับความเสี่ยงเศรษฐกิจในอนาคตและอาจเห็นนักวิเคราะห์ในตลาดหั่นประมาณการกำไรลงไปอีกเนื่องจากกำไรในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้คาดว่าจะคิดเป็นสัดส่วนเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรในปีนี้สะท้อนประมาณการกำไรในปัจจุบันอาจจะยังอยู่ในระดับสูงอยู่เรียกได้ว่าระยะสั้นค่ะหุ้นกลุ่มแบงก์ก็อาจจะมีปัจจัยกดดันระยะสั้นจากการตั้งสำรองให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจแต่สำหรับนักลงทุนที่นิยมหุ้นแบงก์เนี่ยก็คงสามารถจับจังหวะเก็งกำไรหุ้นแบงก์กันได้รอบต่อลำรอบค่ะและนี่ค่ะก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากกันในวันนี้หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามไปที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ